เจ๊นี่อะไรอ่ะ
นี่น่ะเดี๋ยวเจ๊ตีเลยนี่ นี่แน่ล้อเลียนเจ๊เหรอ นี่แน่ทำหึงผูกเชือกไว้แน่นเชียว ไหนลองอีกรอบเซ นี่แน่
สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Shell Piece นะซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวพลังของเกมนี้นะผู้ชม แล้วก็ตามด้วยรีวิว map นี้นะฮะมาดูกันว่า map นี้จะเป็นยังไงนะฮะใครมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ดวงดีไปเลย100%นะฮะอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผู้ชมเอาละครับก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยชื่อ Speed Piece นะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Shell Piece นะก็ตอนนี้แบบว่าอะไรอะไรก็หาง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโอเค ก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่ากดจอยกลุ่มแล้วก็มารับพลังแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพลังตัวอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับมันจะเป็นกล่องของขวัญนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือป้ายอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูดินะมันต้องเป็นอักขระแน่ๆนะครับอักขระในตำนานนะครับแต่อ่านไม่ออกสักคำนี่ตรงนี้มีชิโดด้วยนะครับชิโดเหมือนจะต้องรับ quest ไปทำ quest แล้วก็ไปหาชิโดไอ้ตรงนี้ดาบอะไรก็ไม่รู้นี่คาตานะนะครับผมนี่คาตานะก็อาจจะกากนิดนึงนะครับมาดูดาบทันจิโร่ดีกว่านี่ทันจิโร่นะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นดาบที่เอาไว้ปราบอสูรนะปราบมุซันอะไรแบบนี้นะครับนี่การฟัน นี่มีแสงออร่าไฟออกมาด้วยนะครับโอ้โหเท่จัดเลยอะดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะมันแปลกๆแต่มันก็เท่ดีนะฮะแล้วก็การกด skill ท่าแรกกันเลยดีกว่าครับนี่ เป็นการใช้วงแหวนนะครับ วงเขาเรียกว่าอะไรนะท่านี้กระบวนท่าไฟเนี่ยปานอัศนีหรือว่าอะไรนี่แหละนะผมก็เรียกไม่ถูกนะผมนี่กระบวนท่าที่หนึ่งหรืออะไรนี่แหละ มาดูท่าที่สอง ฮึบเฮ้ยท่านี้เป็นกงล้อนะแล้วก็มีพลังออกไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะแล้วก็ท่าที่สาม นี่ก็เป็นหมุนนะเป็นท่าหมุนนะกระบวนท่าหมุนนี่ ส่วนรูปแบบที่สี่ไม่มีนะครับก็จะมีแบบว่า3รูปแบบนี่ กงล้อนะฮะแล้วก็กงล้อกระโดดถีบนะครับ ไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะนี่ แล้วก็ท่านี้นี่ท่านี้ cooldown นานจัดเลยท่า3นะครับแล้วก็ไอตัวนี้คือตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็น C โซน2ใช่ไหมเนี่ยเออไม่รู้มั่วหรือเปล่านะครับโอเค มาดูทางนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านสุ่มผลซึ่งผมก็สุ่มมาเยอะเลยก็จะมีผลทรายผลสปิน ผลควันแล้วก็ผลแมกมาผลแสงก็มีนะแต่ว่าผลแสงเนี่ยมันยากสุดแล้วนะครับนี่ นี่ผลระเบิดทิ้งไปนะครับผมผลแสงนี่น่าจะดีสุดนะผมใช้ผลแสงสีขาวเอ้ยไม่ใช่ผลแสงธรรมดานี่แหละไม่มีหรอกแสงสีขาวโอ้นี่ไงเจอแล้วนะครับแต่ผมจะไม่โชว์ให้ดูหรอกว่า skill มันเป็นไงนะครับผมเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากาก Squid Game กับชุดโกโกวานะครับใครอยากซื้อก็มาซื้อได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลย มีแค่ป้ายกระดานนะครับเอาไว้สำหรับคน X นะครับผมนี่ฮะอันดับที่ 1 คนที่มีเงินเยอะสุดในเกมนะครับแล้วก็ตามด้วยอันดับที่มีคนมี soul spirit นี่สปิริตคือค่า soul คือค่าเงิน soul นะครับโอเค มาดูทางนี้กันดีกว่า status นะฮะเราไม่ต้องรับ quest ฟาร์มเราฟาร์มได้เลยเราฟาร์มก่อนไหนก็ฟาร์มได้เลเวลตันอยู่ที่ 4,000 นี่ status อยู่ที่ตันอยู่ที่ 3 ช่อง 4,000 นะครับแบ่งอัพก็ได้นะครับผมนี่ฮะแต่ผมจะไม่อัพค่าหมัดแล้วกันนะครับนี่หมัดยูจิการต่อย Black Flash skill 2พ่นไฟนะครับเป็นการยิงธนูไฟ แรงจัดนะฮะมาดูกันที่เคียวนี้ก็ดีกว่านะเหมือนจะเป็นเคียวเลือดนะเออซึ่งแบบว่าหน้าตารูปทรงมันเท่มากเลยอะนะฮะการฟันนับ เฮ้ยการฟันนี่ก็มีแบบว่าแสงเอฟเฟกต์เท่อยู่นะ skill แรกเลย โอ้ท่าแรกก็ไม่ค่อยเท่นะส่วนท่า2ออกแนวกาวๆนะเกมนี้นะ skill 3ไม่มีนะครับก็มีทั้งหมด2 skill ไอเราก็นึกว่ามันจะมี skill เยอะเอ้ยนี่ดาบยามาโตะนี่ ดาบเวอร์จิลนะฮะ นี่ฮะดาบเวอร์จิลโอ้ท่าแรกก็ มีออร่าสีฟ้านะครับเห็นแล้วอยากไปเล่น Devil May Cry เลยเนี่ยนะครับ skill 2โอ้ น่าจะมีให้ซื้อท่าและปลดล็อก skill ของเวอร์จิลเนาะเหมือนในเกมอ่ะ โอ้ยโหท่านี้ท่านี้ F C F O U เอ้าไม่ได้ร้องอย่างนี้เหรอ <laughs> อ่ะ skill 4เอ้ยเหมือน I am Atomic เลยนะครับแต่มันจะเป็นพลังแบบฟันรอบๆอ่ะนะครับแล้วก็หายไปนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยดาบเวอร์จิลแต่ก็ถือว่าสีมันเท่ดีนะอันนี้คืออะไรเนี่ยดาบคิริโตะเคยใช้นะครับ Star Burst Steam ทำไมมันมีเล่มเดียววะ อ๋อมันมี2เล่มแต่ว่ามันเอามาไขว้หลังนะครับเพื่ออะไรทำไมถือแบบนี้นะฮะนี่ Star Burst Steam นะครับท่าแรกส่วน skill 2เป็นการใช้ท่าการระบาด skill 3โอ้ Star Burst Steam ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อีกคิริโตะคุง เนี่ย skill 4ก็เป็นท่าอะไรไม่รู้ที่แบบว่ามีออร่าสีฟ้านะครับถือว่าสวยเลยท่านี้นะครับเหมือนจะมีแค่4 skill นะกดไปมั่วๆก็ไม่มี skill เพิ่มแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันจะเป็นหอกน้ำแข็งเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยเหมือนแผ่นไม้ธรรมดาเลยอะนะครับโหดปะวะ โอเค เฮ้ย แช่แข็งได้ด้วยนะฮะโอ้กว้างด้วยเนี่ย skill 2โอ้ ไม่ธรรมดาเฮ้ยแต่ทำไมไปกล่องแบบนี้วะ มีแค่2 skill นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมตรงนี้ก็จะมีแบบว่าอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อดาบไอเซนนะครับนี่ ดาบไอเซน skill 2คืออะไร skill 2คือฟันรอบๆ skill แรกคืออะไรก็ไม่รู้ skill 3เป็นการแผ่แรงดันวิญญาณนะครับ อ๋อเดี๋ยวดู skill 4เลย เป็นการ cutscene นะ เอาแล้วก็หายไป มันจะเป็นวิถีมารเป้า skill ตัว F เป็นการนั่งโต๊ะ
ては困るな。波動の九十。
เฮ้ยแล้วก็แผ่แรงดันวิญญาณนะคุณผู้ชม นี่เฮ้ยที่ใช้ได้เลยเนี่ยไปเดี๋ยวเรามาดูดาบที่โหดที่สุดในเกมกันดีกว่าเกมนี้นะฮะก็จะมีประตูวาร์ปด้วยสะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับเดี๋ยวเราอยากไปเกาะแรกเราก็ไปได้เลยครับนี่ฮะสะดวกสบายมากเลยมีเกาะอีเวนต์แล้วก็มีเกาะหลายเกาะมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเกาะที่น่าสนใจที่หลังนะครับโอ้ยตรงนู้นไกลมากนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าขี้เกียจก็วาร์ปไปเลยครับนี่ฮะมีแผนที่ด้วยแผนที่ว่าเกาะนี้ชื่ออะไรเกาะนั้นชื่ออะไรเกาะยูจิทาวเวอร์เกาะฟิเลนทาวเวอร์อะไรก็ดูได้ครับนี่ฮะอ่ะมาดูดาบต่างๆกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นปืนที่มาใหม่นะครับปืนบัตเตอร์ไฟเขาเรียกว่าปืนอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นปืนมาใหม่ซึ่งบอกเลยว่าเท่มากนี่กดคลิกจอไม่ได้แต่ว่า skill แรกเลย เป็นการยิงปืนนะครับ skill 2 โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวนะครับนี่ skill 2 skill 3
가엾고 슬픈 아이들이군. 그저 애도를 표할 수밖에.
และนี่คือ skill ที่4
그 믿음은 헛된 바람일 뿐이지 않나. 내려놓고 그저 편히 잠들지.
โคตรเท่นะครับนี่ฮะโอ้โหเป็นอาวุธใหม่ที่แบบว่าล่าสุดเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไงผมจะไม่สอนแล้วกันนะครับผมไม่รู้ครับผมนี่ฮะถ้ารู้เมื่อไหร่ก็อาจจะทำคลิปสอนก็ได้ไม่รู้ว่ามันจะเป็น limited หรือเปล่านะครับนี่ฮะ ที่จะจัดไปเลยอะแต่ว่าคลิกจอไม่ได้นะฮะนี่ก็ดาบที่น่าสนใจอีกก็จะมีแบบว่ากระดาฟีเลนนะครับนี่พอใช้แล้วเนี่ยมันจะสวมเสื้อนะครับนี่ <laughs> นะฮะตุ๊ดเลยนะครับกดคลิกจอก็จะเป็นการฟันนะครับแล้วก็ท่าแรกเลยนะฮะก็จะเป็นท่านี้ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกดาบฟีเลนเนี่ยหรือว่ากระทาฟีเลนเนี่ยครับนี่ท่าแรกเป็นการแบบว่ายิงบ่อแสงส่วนท่าที่2ท่านี้ เป็นการยิงแบบว่าพลังอัคระเวทแล้วก็มีพลังโจมตีไปด้านหน้าแบบนี้นะครับเหมือนในอนิเมะนะครับแล้วก็ท่าที่3เป็นการพ่นไฟ ส่วนท่าที่4มีอัคระเวทออกมา และท่านี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับหายไปแล้วนะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะนะครับแล้วก็มีดาบซองจินวูด้วยนะครับนี่ดาบซองจินวูนะฮะใส่ไปแล้วก็จะมีเสื้อนะครับแล้วก็ท่าแรกเลยนะฮะกระบาดท่า2นี่ เป็นการแบบว่าโจมตีรอบๆนะครับแล้วก็รัวๆนะครับส่วน skill 3เลยนะฮะ ก็ต้องรอท่านี้ออกไปก่อนนี่ skill 3ออกมาแล้วนะครับนี่เมื่อกี้เห็นไหม skill 4นี่ skill ที่5กดตัว F
Arise.
เป็นการเรียกทหารเงานะครับแล้วก็ไอ้พวกเงาเนี่ยมันจะไปจู่โจม monster ที่อยู่รอบๆหรือว่าอยู่ในเกาะเนี่ยครับเห็นไหมมันไปไม่ได้มันติดกำแพงแล้วก็ต้องเปิดไอ้ที่มันแบบพื้นที่โล่งหน่อยนะครับนี่มันจะไปโจมตี monster นะครับส่วนเลือดถึกไหมก็ไม่รู้หรอกนะครับผมตรงนี้มีชุดปลาวาฬด้วยนะซื้อได้ครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้คือตัวอะไรวะนั่งหน่อยเฮ้ย พี่ตั้ง มาทำอะไรที่นี่ โอเคพี่ตั้งไม่ตอบเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่าเมื่อไหร่จะมี Blox Fruits 3ครับ <laughs> Blox Fruits ภาค3ไม่น่าจะมีแล้วนะครับนะพี่ตั้งเขาเบื่อแนวนี้แล้วนะครับโอเคก็ตรงนี้มีดาบคาตานะแต่ว่าเราจะพาไปดูดาบอะไรดีนะนี่ในเคียวอะไรเนี่ยเคียวนี่ผมไม่เคยเห็นเลยว่าเดี๋ยวขอใส่หูฟังซะหน่อยและนี่ก็จะเป็นดาบที่โหดที่สุดในเกมนะครับดาบจอมมารผู้เหี้ยมโหดดาบอานอสนะครับนี่ฮะ อานอสเวลกูดนะครับออร่าหรือว่าทรงดาบเนี่ยทรงดาบมันไม่เหมือนในอนิเมะเลยมันไม่ค่อยเหมือนในอนิเมะเลยแต่ว่าออร่ามันเท่เหลือเกินนะครับนี่ฮะมีสีแดงสีม่วงโอ้โห กันฟันเนี่ยบอกเลยว่าเท่มากนะครับกันฟัน มันจะสลับสีเป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับนี่คือการฟันนะครับแล้วก็บอกเลยว่าโคตรแรงอะท่าฟันแล้วก็กว้างมากนะครับแล้วก็ skill แรกเลยนะเป็นการถีบ เป็นการเตะนะครับนี่ฮะหมุนตัวเตะนะครับ first kick นะครับเขาเรียกว่าท่าอะไรเนี่ย skill 2เป็นการแผ่แรงดันนะครับแรงดันวิญญาณครับไม่ใช่บีทนะครับแต่ว่าเป็นแรงดันของจอมมารนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีเสียงหัวใจเต้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินไปผ่านศัตรูเนี่ยศัตรูโดนเนี่ยเจ็บแน่นอนนะฮะถึงก็วูบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ skill 3เป็นการยิงลูกบอลนะครับนี่ มีอักขระเวทแล้วก็มีลูกบอลออกมาแล้วก็ระเบิดนะครับ ว้า cooldown โคตรเร็วดีๆไม่มี cooldown อ่ะนะฮะ skill 4
見事だ。褒美をくれてやろう。
นี่ก็จะเป็น skill 4นะเหมือนเสกอุกกาบาตแต่ลงพื้นอ่ะนะครับเสกอุกกาบาตลงพื้นอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนจะกดอะไรสักอย่างมั่วๆนะครับผมกดอะไรเข้าไปวะเนี่ย เหมือนมีสีเขียวๆออกมาเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะผมกดไปกดตัว F กับตัว B อ่ะมันคืออะไรวะ มันน่าจะเป็น skill ของอานอสแหละแต่ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับพวกหมัดอะไรต่างๆผมก็ไม่ค่อยมีหรอกผมมีแค่อาวุธนะครับส่วนหมัดไม่มีเลยนะครับก็มีแค่หมัดไอ ยูจินะครับนี่หมัดยูจิแบ็คเฟตไม่มีอะไรมากแล้วก็ยิงธนูสีส้มนะครับแล้วก็ไฟออกมานะครับอ่ะมาดูเกาะต่างๆกันดีกว่าอย่างเช่นเกาะแรกเนี่ยนะครับข้างหน้าเกาะแรกจะมีเกาะที่เหมือนหมูเด้งฟูดด้วย เกาะนี้เนี่ยบอกเลยว่าแรงบันดาลใจหรือว่าก๊อปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะก๊อปเลยแหละนะฮะนี่ฮะเหมือนหมูเด้งฟูดเลยอะดูดิ นะฮะเกาะนี้คือเกาะหมูเด้งฟูดนะครับจำได้นะครับนี่ฮะรูปทรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวขาดำซันจิ มายืน act อยู่ตรงนี้นะฮะต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยถึงจะซื้อขาดำได้ซื้อยังวะ เหมือนจะยังไม่ซื้อนะไปดูเกาะอื่นกันดีกว่าตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เมืองอียิปต์นะครับนี่ฮะเกาะทะเลทรายนะครับก็เกาะนี้รู้สึกว่าเหมือนในเกมซีโนพีทเลยครับนี่ฮะ คล้ายๆเนาะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่คล้ายๆเฉยๆนะฮะเกาะนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เดี๋ยวไปกูมารินดูแล้วนะครับแล้วก็เกาะบากี้ เกาะบากี้เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เหมือนซากุระพีชนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันแบบเหมือนเลยอะนะครับผมนี่แต่มันจะไม่เหมือนตรง NPC นะครับแต่มันจะเหมือนเกาะนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยยังไม่เคยซื้อเลย อะไรวะเนี่ย lightsaber เหรอ เหมือนจะเป็นเบ็ดตกปลาหลอดนะครับเบ็ดตกปลาสีเขียวส่วนตรงนี้ก็มีดาบปักอยู่ขายราคา25,000 คนแต่ผมไม่ซื้อหรอกน่าจะไม่เก่งนะครับมาดูกันที่เกาะดราก้อนบอล เกาะนี้นี่ก็เป็นเกาะแบบว่าใหญ่มากครับดูดิบ้านภูเขาเต่าโคตรใหญ่นะครับข้างหลังก็จะมีโกคูแขนสีเหลืองส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอนบัสสปอนบอสโกคูนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเกาะดราก้อนบอลนะครับส่วนเกาะนี้ก็เป็นเกาะซากุระนะครับเป็นเกาะที่แบบว่าเอาไว้ทำหมัดยูจินะครับเกาะซากุระนะครับ สวยเลยเกาะนี้สวยเลยแล้วก็มีเกาะมังกี้นะครับเกาะมังกี้ยังไม่เคยไปเลยว่ะเป็นไงวะเกาะมังกี้อ่ะ ปึ๊บ เกาะมังกี้นะครับเฮ้ยเกาะนี้คุ้นๆเหมือนเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนจะเป็นเกม เฮ้ยจำไม่ได้นะเหมือนเป็นเกมคอสพีชป่ะน่าจะเป็นคอสพีชในเกาะนี้นะนี่มันแรงบันดาลใจหรือมัน ก๊อปปะเนี่ย <laughs> นะฮะ ส่วนเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะเอสคานอนะครับเกาะเอสคานอมีแบบว่าทำขวัญเอสคานอด้วยนะครับนี่ฮะ7 บาป7 บาปนะฮะบาปแห่งหญิงยโสนะครับส่วนเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะอะไรนี่ เกาะนี้เกาะฟรีเลนนะครับเกาะฟรีเลนเกาะนี้ก็ไม่เหมือนเกมไหนเลยนะครับน่าจะเป็นเกาะที่ทำเองนะครับ บาลาริเย่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันทุกเกมแหละเกาะบาลาริเย่คงไม่ต้องไปดูหรอก ส่วนเกาะนี้เป็นเกาะทรายนะครับอันนี้เหมือนใน World Peace เลยแต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่มันก็คล้ายอยู่นะ <laughs> ใช่เลยเหมือนเลยเนี่ยนะครับเหมือนใน World Peace นะครับผมนะครับโอ้แรงบันดาลใจหลายเกมจัง โอเคแล้วก็เกาะนี้ก็จะเป็นเกาะอีเวนต์นะนี่ข้างบนก็จะมีบอส พวกสุกุนะโกโจนะครับสลับกันเกิดนะไอ้ตรงนี้นะแล้วมันก็จะ drop ค่า soul นะครับนี่สปิริตนะครับค่าสปิริต นี่ดาบอานอสสู้กับสุกุนะนี่ drop spirit นะครับค่าเงินนะครับ แล้วประตู warp เกาะนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกาะต่อไปกันดีกว่านะเกาะนี้นะครับเกาะอีเวนต์นะครับเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะทำริบูรุนะครับผมมีพลังริบูรุด้วยแต่ผมยังไม่รู้สึกว่ายังไม่มีดาบริบูรุมั้ง เกาะที่16เกาะที่16คือเกาะอะไรเนี่ย อ้าว เกาะโบเบนะครับไม่มีอะไรครับอยู่กลางน้ำนะครับผมเกาะโบเบ reset ตัวเตกเกาะโบเบไม่มีอะไรครับแล้วก็เกาะที่17นะครับเกาะที่17ก็จะเป็นเกาะเจ้าทะเลนะครับมันจะมีเจ้าทะเลเกิดมาตรงนี้นะครับผมเหมือนในหน้าปกคลิปใช่ไหมแต่ผมนี่จะต้องรอนะมันเกิดทุกประมาณ1มันจะสุ่มเกิดนะครับรู้สึกว่า dungeon จะเกิดนะครับเดี๋ยวผมรอเจ้าทะเลเกิดดีกว่าตอนนี้มันก็ได้เกิดมาแล้วครับเจ้าทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเคียวอลิซาเบธเนี่ยตีมันดูนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นเคียวเลยนะครับว่า skill จะมีอะไรบ้างนี่เลือดจะอยู่ที่99นะคุณผู้ชมจะไหวไหมเนี่ยนะครับไม่มีฮาคิด้วยอ่ะ เฮ้ยท้าแรกทำอะไรชาร์จพลัง ชาร์จเฉยๆเหรอไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ skill 2เฮ้ยโดนหน่อยนะครับโดนไป1 combo นะครับรู้สึกว่า damage โคตรเบาแล้วครับ skill 3โอ้อันนี้แทงรัวๆแต่ว่า damage ไม่มีสะทกสะเทือนนะครับแหมตัวนี้มันถึกจัด สะทกสะเทือนอยู่ครับนี่ฮะ ลดไปประมาณ 1% นะครับ เฮ้ยแต่ว่ามันมาโกงยังวะ มันตอดเรื่อยๆเลยครับ ลดไป 3% อ่ะก็มีท่าอื่นไหมนอกจาก skill นี้ มีนะครับเหมือนจะเป็นท่า cutscene ไหนขอฟังเสียงหน่อยเอาจบแล้วเหรอ ลดไปอยู่ที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับลดคอดน้อยแล้วครับไปเคียวอลิซาเบธน่าจะหมดแล้วแหละนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับมาดูทางด้านของ โยรุอันนี้ดีกว่านะไม่เคยลองใช้เลย ไหนโยรุ V2 นี่ skill แรกโหเป็นการปาดคลื่นนะครับ damage ไม่สะทกสะเทือน เบากว่าอลิซาเบธอีกนะฮะมีแค่2 skill อะนะฮะ มีแค่2 skill ก็ทิ้งไปเลยดีกว่าเดี๋ยวอาร์นอตค่อยลองครับยามาโตะเบอร์จิลไม่น่าตีถึงนะ มันจะตีถึงไม่น่าดาบเวอร์จิลเฮ้ยถึงเหรอ เวอร์จิลก็ตอดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอดเรื่อยๆโอ้ลด 1% เอง เฮ้ยท่านี้แรงนะเนี่ยท่านี้แรง แล้วเจอท่านี้หน่อย เวอร์จิลท่านี้ถือว่าสู้เจ้าทะเลได้นะฮะ แต่เสียงเพลงแม่งเท่ซะเหลือเกิน ไหนมีดาบอะไรไหมดาบเอตต้านะครับดาบเอตต้าเอตต้าว่าไง เอตต้าท่านี้เฮ้ยแรงอะแรงเลยแรงเลย นี่ skill 2 ก็พอไหวอยู่นะครับเอสตาพอไหวอยู่ skill 3มีอะไรไหม ไม่มีครับอ๋อมีพายุนะครับ โอ้ดาบเอสตาพอดูดีอยู่นะใช้ได้อยู่ นี่ท่านี้เป็นการทำอะไรชาร์จพลังแล้วก็ ปล่อยออกไปเปล่าไม่ปล่อยนะครับหมดแล้วเหรอโอเคหมดแล้วนะครับไหนลองดาบอันนี้ดิดาบซิกดาบซิก V3 เว้ยซิก V3 น่าจะโหดสุดเลยอะ นี่เว้ยท่าแรกพุ่ง ท่าแรกพุ่งท่าสอง ก็น่าจะเล้งอยู่นะแต่ว่ามันก็พอๆกับมันก็เล้งแหละ อันนี้ I am Atomic นะครับ I am Atomic เอาหมดแล้วเหรอ แม่งเอ้ย แล้วเสียงเพลงไม่หายด้วย ต่อไป skill 4โอ้ท่านี้น่าจะป้งเดียวจอดนะครับเจ้าทะเล แทบไม่ต้องถึงมืออานอส เฮ้ย เฮ้ยตอดเรื่อยๆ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 ลดแค่ 2% เองเหรอ อุตส่าห์เต็มที่เต็ม max skill F โอ้
遊びは終わりだ。
skill F นะฮะ ท่านี้บอสเจ้าทะเลน่าจะไม่ไหวว่ะ
仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる
โคตรเท่เลยฮะ
最強無比の一撃を。
โอ้โหเหมือนอย่างก็ระเบิดนิวเคลียร์เฮ้ยโอ้โหตายเลย ฮีเจ้าทะเลตุยเลยนะ drop อันนี้มาครับหัวโกโจนะครับเก็บใส่เป๋าเลยเอาไปทำหมัดโกโจได้แล้วก็ drop อะไรเนี่ย เสื้อโกโจนะครับแล้วก็ Infinity Orb แล้วก็อะไรอีกไหมเนี่ยอันนี้คือสมุดอะไรไม่รู้แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแม่งแรงจัดเลยถ้าไอสุกุนะไอไม่ใช่ดิซิก V3 นะฮะเท่ด้วยโอเคก็มีประมาณนี้แหละครับเกมนี้นะครับมีเจ้าทะเลมีของอะไรให้หาเต็มไปหมดบางอันก็หาได้บางอันก็หาไม่ได้เนี่ยผมจะบอกว่าไหนหาได้ไอ้ปืนนี้นะปืนนี้ก็เป็นปืนใหม่หาได้นะครับโยรุก็ซื้อเอานะครับแล้วก็ดาบเอตต้าไม่แน่ใจดาบกระทาฟิเลนหาได้โทจิหาได้ ชาโด V2 ไม่รู้อะนะครับมาดาระไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ซองจิยูหาได้โยรุ V2 หาไม่เป็นแล้วก็อลิซาเบธหาได้นะครับมีไอเซนอะไรหาได้ก็มีดาบที่หาได้แล้วก็มีดาบที่หาไม่ได้ก็ถ้าเกิดว่าผมแบบรู้ว่าอันไหนหาไหนผมก็จะสอนแล้วกันนะฮะเอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า